อีกหนึ่งเมนูอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องคุณผู้ฟังครับ นำมาฝากมาตอนพี่น้องมื้อนี้ครับผมกับเมนู แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มแกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ดองครับผม ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว ก็เอามาสับนะครับ มักตอนน้อยมักตอนใหญ่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เอาตามใจชอบเด้อ ป๋าโป๊กนี่เป็นคนมักใหญ่จักหน่อยก็เลยสับตอนใหญ่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นปีก เป็นขานะครับพี่น้องครับผมนะฮะก็เอามาสับจักหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็มาเตรียมเครื่องครับพี่น้องครับ เตรียมเครื่องแกง นะครับก็มีกระเทียม แล้วก็ตะไคร้ครับผมเอามาซอยจักหน่อย ซอยเห็นอย่างละตะไคร้มาคลิปใดก็เห็นแต่ซอยซอยให้มันตำง่ายพี่น้องครับ <laughs> ถ้าใส่ลงไปเมื่อรัวเลยตำเสื้อสีแหลก เห็นอยู่ดอกกะโหลกโปกเปียกมันตำยากไว้พี่น้อง นะครับอ่ะใส่ลงไปครับมีพริกแห้งกระเทียมตะไคร้นะครับโขลกให้ละเอียดได้พี่น้องเด้อตั้งหม้อครับใส่พริกแกงลงไป ตามด้วยเนื้อไก่ครับพี่น้องตามด้วยเนื้อไก่นะครับ เนื้อไก่ที่เราสับไว้เด้อ แล้วก็ตามด้วย พระเอกของเราหน่อไม้ดองหน่อไม้ดองนี้หรือว่าหน่อไม้ส้มนี้ เอาไปล้างซะก่อนละดีพี่น้องมันจังบ่เค็มนะครับไม่เค็มเกินไปเฮาไปล้างออกจาก สองสาม น้ำครับแล้วก็ ติดไฟนะครับคั่วเทิงหน่อไม้ส้มคั่วเทิงไก่ นะครับให้สุกๆซะก่อนเด้อปรุงรสไปพร้อมเลยก็ได้นะครับด้วยน้ำปลาร้าแม่นงเยาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าแม่นงเยาสองช้อนนะครับแล้วก็ผงนัว สัก ครึ่งช้อนชานะครับคั่วไปเรื่อยๆครับ นะคั่วจนไก่สุก น้ำสิมันก็เติมน้ำนะครับคั่วไปเรื่อยๆนะฮะ คั่วไปถึงไหนล่ะพระสันคั่วอยู่เมืองเก่านั่นล่ะพี่น้องครับ <laughs> เวลาจนไก่สุกครับผม นะฮะพอไก่สุกแล้วปุ๊บนะครับเราก็เติมน้ำนะครับนะฮะเติมน้ำแล้วก็ ปิดฝาให้น้ำเดือดนะครับจังบัดสิปรุงลงเขาจังใส่ผักนางตูนตูจักหน่อยนะครับผักนางตูหรือว่าผักอีตูอ่าใบแมงลักยอดแมงลักนี่แหละพี่น้องครับเสร็จแล้วก็ปิดฝาเพื่อเรียกกลิ่นปิดไว้ให้กลิ่นเพิ่นอบอวลอยู่ในหม้อจักหน่อยนะครับเป็นที่พอใจเรียบร้อย นะเปิดฝาหม้อตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานส่วนตัวเสียดายอย่างเดียวตะบ่สามารถสิอัปโหลด กลิ่นลงมาในวิดีโอได้พี่น้องครับอัปโหลดได้แต่ภาพกับเสียงโอ้ยคันแม่นอัปโหลด กลิ่นลงไปนำได้นี่คือสิหอมไปฮอดบ้านพี่น้องพุ่นละเนาะนะ ตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพี่น้องคุณผู้ฟังครับผมฝาก อ่า กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆท่านหรือว่าทุกๆท่านนะครับ ที่ อ่า ให้เกียรติรับชมให้เกียรติติดตามมาทุกคลิปเลย เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเด้อ หอมไปฮอดไสส่งกำลังใจไปฮอดหันล่ะพี่น้องครับ หอมไปฮอดไส เอาส่งข่าวมาบอกในเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยมาหอมแห้งเถอะเนาะ หอมมาฮอดพี่ละหิวข้าวนำเด้ว่าซั่น มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ